สวัสดีครับที่เข้ามารับชมในช่องนจิต วันนี้นจิตจะมาพูดถึงกล้วย สืบเนื่องจากที่ทำสรรพคุณของกล้วยน้ำว้าไปแล้ว มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง วันนี้นจิตจะมาพูดถึงกล้วยไข่ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เขาบอกว่ากล้วยไข่จิ๋วแต่แจ๋ว ให้สรรพคุณประโยชน์มากมาย 7 สรรพคุณกล้วยไข่มีอะไรบ้าง เราไปดูกันครับ ครับ กล้วยไข่เป็นพืชตระกูลเดียวกับกล้วยต่างๆ 1 เครือเขาจะมีอยู่ 6-7 หวี 1 หวีจะมีอยู่ประมาณ 12-14 ผล ชาวสวนนิยมปลูกกันมากครับ กล้วยไข่ลักษณะทรงผลเล็กและป้อม รสชาติหอมหวาน คนมักนิยมรับประทานไม่น้อยกว่ากล้วยชนิดอื่นเลยครับ ครับ กล้วยไข่มีสารอาหารและมีแร่ธาตุต่างๆ เช่นวิตามิน B วิตามิน C ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม และธาตุเหล็กครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นใยที่ช่วยในการย่อยอาหาร และพลังงานที่ช่วยเพิ่มพลังให้แก่ร่างกายเราได้ครับ 7 สรรพคุณมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ ข้อแรกครับให้พลังงานสูง กล้วย 1 ผลให้พลังงานประมาณ 89 กิโลแคลอรี่ และมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร และน้ำตาลครับ ช่วยให้พลังงานต่อร่างกาย และช่วยให้อิ่มนาน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน เพื่อต้องการรับประทานข้าวน้อยลงครับ 2 ครับ มีส่วนช่วยในการรักษาแผลในลำไส้ และลดอาการกระเพาะอาหารอักเสบ เพราะในกล้วยไข่มีความนิ่มและเส้นใยสูงครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นลำไส้หรือกระเพาะอาหารอักเสบ เนื่องจากไม่ทำให้ระคายเคืองลำไส้และกระเพาะอาหารครับ 3 ครับ ปรับสมดุลให้แก่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อให้ทำงานปกติ กล้วยไข่มีโพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจให้ทำงานเป็นปกติ ซึ่งถ้าหากโพแทสเซียมต่ำครับ อาจเกิดอาการอ่อนเพลีย กล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นตะคริว และอื่นๆครับ 4 ครับ มีส่วนช่วยลดการเกาะตัวของคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด กล้วยไข่มีโคลีน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเร่งกระบวนการในการเผาผลาญไขมันในร่างกายให้ช่วยกระจายตัวของคอเลสเตอรอลไม่ให้ไปเกาะในผนังเส้นเลือดแดงหรือถุงน้ำดีครับ ข้อ 5 ครับ ช่วยรักษาผิวพรรณ บำรุงผิวให้สุขภาพดี กล้วยไข่มีวิตามินซีสูง ซึ่งไปช่วยให้ผิวดูสดใส และยังกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจน และลดการทำลายคอลลาเจนที่เกิดขึ้นในชั้นผิวให้ลดลงเมื่อเรามีอายุเพิ่มขึ้น จึงทำให้ลดการริ้วรอย ทำให้สุขภาพผิวดีขึ้น 6 ครับ ช่วยทำให้อารมณ์ดี และหลับง่าย กล้วยไข่มีกรดอะมิโนที่เรียกว่าทริปโตเฟน ซึ่งร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นสารเซโรโทนิน เข้าสู่ระบบประสาท ช่วยให้สมองผ่อนคลาย และยังให้หลับง่ายขึ้นด้วยครับ 7 ครับ ช่วยเสริมความจำและป้องกันโรคอัลไซเมอร์ สารโคลีนนอกจากจะช่วยกระจายคอเลสเตอรอลไม่ให้อุดตันในหลอดเลือดแล้ว ยังเป็นสารที่สามารถผ่านระบบกรองระหว่างเส้นเลือดและสมองตรงไปยังเซลล์สมอง เพื่อผลิตสารเคมีที่ช่วยในเรื่องความจำอีกด้วย จึงช่วยในเรื่องความจำให้ดีขึ้น และลดเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้ครับ วิธีรับประทานกล้วยไข่ที่ดีต่อสุขภาพ ควรรับประทานกล้วยไข่ในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้ได้ประโยชน์ตามข้างต้นครับ ต่อใน 1 วันควรรับประทาน 2-3 ผล ถ้ามากกว่านี้อาจจะทำให้แน่นท้องได้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของกล้วยไข่ที่น้าจิตนำมาฝากกันวันนี้ ถ้าชอบเนื้อหาที่เป็นสาระแบบนี้ น้าจิตฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้นำคลิปมาลงใหม่ในคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ